สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้น้ำจะมาแชร์ประสบการณ์ของสแกมเมอร์อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็ มีหลังไมค์มาแล้วก็น้ำก็ดูรายการของประเทศเยอรมันนะคะ ว่าเขาช่วงนี้มีสแกมเมอร์อะไรออกมาใหม่ๆบ้างนะคะ ก็คือที่น้ำดูอะค่ะมันเป็นสแกมเมอร์ที่หลอกลวงนานมากนะคะ ใช้เวลาหลายเดือนเลยประมาณครึ่งปีอะค่ะ แล้วทีนี้ผู้หญิงก็จนกระทั่งตายใจแล้วก็ท้องนะคะ คือในกรณีนี้ที่เขาออกมาให้ดูเนี่ยก็คือผู้ชายนะคะ ตอนแรกอะค่ะเขาก็จ่ายเพย์ผู้หญิงนะคะ เพย์ไปสักพักหนึ่งแค่ดึงดูดใจนะคะ แล้วก็ชวนไปแบบหาครอบครัวโชว์อย่างเงี้ยค่ะ กลายเป็นว่าผู้หญิงไว้ใจแล้วก็ท้อง แล้วก็ผู้ชายคนนี้นะคะ show off ว่าตัวเองอะมีธุรกิจมีอะไรประมาณนี้โชว์นะคะ แต่ความจริงแล้วอะไม่มีนะคะ แล้วตอนที่เขาหลอกลวงนะคะก็คืออ่าเขาบอกว่าแม่เขาป่วย ซึ่งไม่เป็นไม่ได้ป่วยจริง แล้วก็อ่าขอเงินจากผู้หญิงอะค่ะไปช่วยแม่ไปจ่ายค่าโรงพยาบาลเงี้ย แต่ความจริงแล้วไม่ใช่ แล้วก็เรื่องของธุรกิจ เขาบอกว่าธุรกิจเขาอะค่ะ มีแบบมีปัญหาอย่างเงี้ยเขาอยากให้ผู้หญิงอะช่วยลงทุน แล้วก็ผู้หญิงก็ไป ช่วยลงทุน แล้วกลายเป็นว่าธุรกิจอะไม่มีจริงนะคะ เนี่ยคือเขาหลอกนานมากเลย แล้วก็จับได้ว่าเป็นสแกมนะคะ แล้วผู้หญิงทำไง ผู้หญิงท้องด้วยอะค่ะ ก็คือต้องรับกรรมเยอะเลยนะคะ แล้วอีกกรณีหนึ่งที่น้ำเห็นนะคะ ก็คืออ่า คือสแกมเมอร์นะคะ เขาอาจจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้นะคะ บางทีอ่ะเขาไม่ได้หลอกเราด้วยการ พูดว่าเอออยากส่งนั่นส่งนี่มาให้ อันเนี้ยคือแบบมั่นใจได้เลยนะคะว่าเออเขาแบบ เขามาหลอกเรา คือถ้าเกิดว่าเขาส่งนั่นส่งนี่มาให้แล้ว กลายเป็นว่าเราต้องเสียภาษีเสียอะไร เพื่อแลกมานะคะ อันนี้ก็คือเป็นสแกมแน่นอนเป็นเด็กๆมากเลย อันนี้คือหลอกกันระยะนานมากเลยนะคะ ใครที่ยังไม่รู้ทริคนี้แล้วก็โดนหลอกนี่แย่มากเลย มีทริคใหม่ๆอีกมากมายค่ะ เช่นว่า คือไม่ได้หลอกเราเพื่อที่จะส่งของมานะคะ แต่ว่า หลอกเราว่า เออเราชวนเราไปลงทุนนะคะ ไปลงทุนแล้วเกิดว่า เออลงทุน ลงทุนอันนี้จะได้เท่านี้อย่างนี้นะคะ เป็นแชร์ลูกโซ่ เพื่อนๆเคยอืมบางคนนะคะ เคยอาจอาจจะรู้จักแชร์ลูกโซ่มาแล้ว การแชร์ลูกโซ่ไม่ใช่ว่าแต่จะเป็นแบบ เออยังไงอะขายของนะคะ ให้ให้คนนึงแนะนำอีกคนนึงไปอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่แค่แค่นั้นนะคะ มันก็มีหลายๆอย่าง การแชร์ลูกโซ่มีทั้งที่แบบมีสินค้าและไม่มีสินค้านะคะ ถ้าเกิดไม่มีสินค้านี่ก็คือเขาอาจจะเอาเงินเราไป แล้วก็เอาเงินคนใหม่มาให้คนเก่าอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ มันมีหนักกว่านั้นก็คือ อ่าแชร์ลูกโซ่เนี่ยนะคะ เขา จะทำเว็บขึ้นมาเพื่อที่จะให้เราตายใจว่าเออเขามีธุรกิจอะไรเงี้ย แล้วก็ให้คนในกลุ่มในในกลุ่มที่ลงทุนเนี่ยค่ะ คนที่จะหลอกลวงเป็นแก๊งเนี่ยนะคะ อาจจะเขาอาจจะไม่รู้เรื่องอะไรนะก็ไม่อยากแบบยกไปขนาดนั้นนะคะ เขาเขาก็จะให้แบบ gift voucher อะไรเงี้ยไปเที่ยว แล้วก็หลอกลวงว่าเออเนี่ยมันเป็นบริษัทของเขา มันเป็นธุรกิจของเขาอะไรเงี้ย เราลงทุนตรงนี้ แต่ความจริงแล้วอ่ะไม่ใช่นะคะ ก็คือ เขาทำเว็บปลอมขึ้นมา คือเงินที่เขาเอาไปอ่ะ คือมันมหาศาลมากนะคะ มันเยอะอ่ะ คนหนึ่งอ่ะไม่ใช่ว่าลงทุนน้อยๆ คนหนึ่งอาจจะลงทุนแบบ หลายหมื่นหลายแสนอย่างเงี้ยค่ะ การที่จะมาจ้างจัดแคมเปญขึ้นมา มันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะ ให้บริษัทจัดแคมเปญขึ้นมา มันมันง่ายมากนะคะ แล้วมันก็เชื่อมโยงกับสแกมเมอร์ก็คือ ถ้าสแกมเมอร์ต้องการที่จะหลอกลวงเราโดยการที่เอาเงินไปลงทุนเนี่ยนะคะ เขาก็จะทำเว็บปลอมขึ้นมา แล้วก็ให้เรานั่งเฝ้าเว็บปลอมนี่แหละค่ะ ว่าเงินมันเงินมันอยู่ตรงนี้นะ เออ นั่นแหละ ถ้าเกิดว่ามันชะมันมันมันอาจจะเป็นตรงนี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ น้ำก็ไม่อยากให้ เพื่อนเพื่อนหลายคน มองในแง่ร้าย แต่น้ำจะมาเตือนเอาไว้ว่ามันมีนะเป็นอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเราคุยกับใครเราอยากหาแฟนนะคะ เราต้องมั่นใจ แล้วก็ดูให้ดีๆค่ะว่าคนคนนั้นอ่ะ เออ มัน มันใช่ มันเป็นอย่างที่เราต้องการไหม ถ้าเรา หาข้อมูลว่าสิ่งที่เราต้องการน่ะมันคืออะไร เวลาที่เราเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่นะคะ พยายาม พยายามเลือกด้วยตัวเองว่า ผู้ชายที่เราต้องการน่ะมีลักษณะเป็นยังไง เราชอบคนแบบไหนจริงใจซื่อสัตย์กับเราขนาดไหนนะคะ เมื่อคบกันดูแล้ว เราคิดว่าเขาเป็นอย่างที่เรามั่นใจอ่ะ ชีวิตทั้งชีวิตเราฝากไว้กับเขาตลอดชีวิตนะคะ หรืออาจอาจจะ ใครอาจจะไม่ได้ฝากไว้ทั้งชีวิตนะคะ อาจฝากไว้ในช่วงชีวิตหนึ่งก็คิดดูดีๆก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้ชีวิตร่วมกัน เพราะว่าต่างประเทศอย่างตอนนี้หน้าหนาวในเยอรมันนะคะ หน้าหิมะ ถ้าเกิดว่าใครที่มาเยี่ยมแฟนหรือว่าใครที่ตัดตัดสินใจว่าจะมาเที่ยวมาหาแฟนนะคะ แล้วทีนี้เกิดเจอแฟนที่ไม่ดี เจอเกิดเจอคนที่ไม่ดีไม่ซื่อสัตย์หรือ ชอบทำร้ายร่างกายอย่างเงี้ยค่ะ มีนะคะหลายคน ที่มาแล้วก็โดนโดนผู้ชายอะค่ะ ตบตีอย่างเงี้ย เราต้องรู้และมีความสามารถ รู้ว่าเราจะโทรไปหาใคร รู้ว่าจะขอความช่วยเหลือจากที่ไหนนะคะ ก่อนที่เรามาเราต้องมั่นใจขนาดนั้นว่าความสามารถที่เราจะเอาตัวรอดได้อะมันมีเยอะแค่ไหนนะคะ น้ำก็ฝากไว้สำหรับคนที่จะมาท่องเที่ยว เพื่อที่จะมาหาแฟน เพื่อที่จะมาดูใจนะคะ ก่อนที่เราจะไว้ใจใคร ก่อนที่เราจะมานะคะ ต้องหาข้อมูลก่อน ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลของผู้ชายหรือข้อมูลส่วนตัวของเราที่จะป้องกันและ save ตัวเอง รู้ว่าเราอยู่เมืองไหน รู้ว่าเรา ต้องใช้ชีวิตกับใคร แล้วรู้ว่าเราต้องการ ถ้าเกิดมีปัญหาเราจะต้องให้ใครช่วยเหลือเราได้ เบอร์โทรศัพท์สถานทูตเรามีไหม พาสปอร์ตของเราที่เรามีอยู่อะเราเก็บไว้กับตัวมีแบบ ก๊อปปี้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะ สแกมเมอร์เนี่ยนะคะ คือ หรือพูดง่ายๆคือการหลอกลวงอะค่ะ ทุกคนต้อง อ่าพยายามพยายามแบบ save ตัวเองเอาไว้นะคะ แต่น้ำก็ไม่อยากให้ทุกคนมองในแง่ร้ายคนดีก็มีนะคะ ก็เหมือนเหมือนอย่างอย่างของน้ำนะคะ น้ำอยู่กับแฟนมา อ่าอันนี้จะเข้าห้าปีแล้วค่ะ ถามว่าคบกันนานไหมนะไม่ได้คบกันนานแบบเป็นปีสามปีห้าปีเก้าปีนะคะ บางคนเขาคบกันนานจริงๆ แต่น้ำอ่ะคิดว่าผู้ชายคนนี้แบบ อืมธรรมดามากนะ จากตอนที่น้ำเห็นนะคะ แล้วก็เป็นผู้ชายที่อายุน้อยกว่า ตอนแรกน้ำไม่ได้จีบเขา น้ำคิดว่าเขาอายุน้อยกว่าน้ำ แล้วทีนี้น้ำก็เลยแบบ เออ ไม่ได้สนใจ เขาก็จะไปเที่ยวของเขา เราก็จะทำงานของเราอย่างนี้นะคะ แล้วมาวันหนึ่งที่เราคุยกันมากมายพอสมควรนะคะ น้ำก็เลยตัดสินใจ เออ จีบเขาแล้วกันนะคะ พอจีบเขาแล้วก็รู้พื้นฐานของเขา แล้วเขาก็ไม่ใช่คนที่แบบ เออ บ้ากามอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่ใช่คนบ้ากาม ไม่ใช่คนที่ ล็อกแลกมองหาผู้หญิงคนอื่น และในวันที่เขาไปเยี่ยมเราไงค่ะ ไปเจอกันอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ เขาก็คุย เขาก็มีโทรศัพท์ของเขา แล้วก็คุยกับ คุยกับผู้หญิงคนนึง แล้วก็คุยกับเราด้วยอะไรเงี้ย น้ำก็เลยถามว่า เออ เธอจะคบกับใครกันแน่นะคะ ถ้า ถ้าจะคบกับฉันก็คือคบกับฉัน แต่ถ้าเกิดจะคบอีกคนนึงก็คบไปเลยอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ต้องมาปิดบังกัน เพราะว่าฉันตอนนี้ฉันมองหาคนที่ เอ่อ เป็นคู่แท้ของฉัน แล้วต้องการใช้ชีวิตร่วมกันกับฉันนะคะ ก็หลังจากนั้นมาเราก็คุยกันเรื่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่งเราตัดสินใจที่จะแต่งงานกันนะคะ ดังนั้นน้ำอยากให้ทุกคนนะคะ มองดู เวลาที่เราเข้าไปในเว็บเดทนะคะ ก็มองดูว่า เอ่อ เป็นคนธรรมดาไม่ได้มีความเลิศหรู perfect อะไรมากมายนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราค่อยมาดูอีกทีนึงว่าเขาเป็นคนยังไง วันนี้ก็ฝากไว้กับเพื่อนๆแค่นี้นะคะ สำหรับวิธีการป้องกันตัวจากสแกมนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ